ศึกยอดมวยโลก ดับเบิลยู บี เอ วันศุกร์ที่ สิบแปด มกราคมนี้ ที่เวทีมวย มกรุงเทพธนบุรี คู่เอกนำรายการถิรชัยศิษย์หมอเส็ง ป้องกันแชมป์ ดับเบิลยู บี เอ เอเชียเซารุ่นซุปเปอร์เวลเทอร์เวท หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ปอนด์ กับเมซาร์เอ็มวานเคมว่า นักชกจากแทนซาเนีย จัดโดยบริษัทแกแล็คซี่ บ็อกซิ่งโปรโมชั่น โดยแชร์แม นิวัฒน์เหล่าสุวรรณวัฒน์สำหรับรายการมวยนัดดังกล่าว โปรโมเตอร์ในตาชวนฝัน ได้เปิดขายตั๋วเข้าชม ให้กับแฟนมวยในราคา หนึ่งพัน บาท พร้อมมีอาหารเลี้ยงแบบจัดหนักจัดเต็ม ต้อนรับรายการมวยนัดแรก ประเดิมปี สองพันสิบเก้า พร้อมกันนี้ยังมีกิจกรรม จับฉลากลุ้นรางวัลมากมาย มูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาท และในส่วนของแฟนมวยที่ต้องการเข้าชม แบบไม่ต้องซื้อตั๋ว ก็สามารถเดินทางไปให้กำลังใจนักมวย แบบติดขอบเวทีได้เช่นเดียวกัน ในส่วนของตั๋วเข้าชมนั้น สามารถติดต่อซื้อได้ที่เบอร์โทรบริษัท รายการนี้เป็นการประเดิมนัดแรกของปีหมู ซึ่งแชร์แม่ได้แจกรางวัลมากมาย เช่นทีวี ตู้เย็น และเครื่องใช้ไฟฟ้า ให้กับคนวงการมวยที่มาร่วมงาน และขายตั๋วในราคา หนึ่งพัน บาท สำหรับคนที่ซื้อตั๋วเข้าชม ก็จะมีอาหารหรูจัดเลี้ยงให้เต็มอิ่ม ยังไงก็ฝากแฟนมวย และพี่น้องสื่อมวลชน คนวงการมวย มาร่วมสร้างงานสังสรรค์ พร้อมให้กำลังใจนักชกในสังกัด แกแล็คซี่ บ็อกซิ่งโปรโมชั่น